สบายดีป่าลุงพบพ่อส่องน้องมอสคือเก่าป่าลุงเอ้ย เมื่อนี่ตอนบ่ายๆป่าลุงเอ้ยประมาณสิเข้าเพศเลย มาเอาบักม่วงไปให้แม่น้องมินนี่ป่าลุงเอ้ยแม่น้องมินนี่บอกว่าให้มาเอาบักม่วง
สบายดีเด้อพี่น้อง
มา โหเคยหลาขึ้นแล้วป่าลุงเอ้ยมากับน้องดำน้องมอสแล้วก็เคยหลาป่าลุงเอ้ย
ได้ได้อยู่
ว่ามันมีน้ำแดง
แต่ แต่จะเสียได้อยู่บ่โอ้ยหมดแรงหลายอันนี้
มาเอาบักม่วงครับแม่นมามามาม่วงอยู่หน้าน้องดินป่าลุงเอ้ย บักม่วงนะก็ บักม่วงนะ
มงมงคัน
บักม่วงคันลุงเอ้ย
ป่า
ม่วงป่ามามันมีม่วงพุ่ม เคยหลากำลังขึ้นลงไอ้มือนี่ ลงมือนะวัดมาแต่เธอหนึ่งลงเอ้ย มาแต่มันบ่ได้เลยเมื่อเอาเคยหลามาวันนี้คุณนะ อ่าตกตึงขนาด
ดกดกมังม่วงนะพี่น้องแต่ว่า โอ้ยหมดแดงเดียวรอ
หมูแดงบ่
ถ้าแม่นครับป่าพยาน บ่ได้มาได้นี่
เออ
เพราะว่าหมดแดงนี่
หมูแดงบ่
หมูแดงละ
มาถ้ารุ่นถ้าเซิร์นกันลุงไอ้ว่าสิได้จักหมาก เอามาว่างนะเมื่อเอาไปสาน้องด้ามมากกับบ่ได้เนาะ คืออยากมืดว่ะ
แต่ว่า
ปลาตัวเห็ดเลยหัวนะ อ่าตกโอ้ได้เฉย
เด้อ
ดกขนาด หักอยู่หน้าน้องมอดดกกว่านี้ลุงไอ้ โอ้มันคือจากมืดว่ะ
เอาแล้วหน่อยนึกว่าเราจะเก็บหรอ
เออเสียรถ
อืม มันจะมียากติดหมากมันเนาะ
ยางบอกเดียว
มา ยางบ่เกี่ยวอ่ะ
แต่ตอนนี้กำลังฉีดเรียบร้อยเห็นหมดแดง โอ้ยไฟมาปล่อยสัญญาณ
เอามากับดำน่ะบ่ได้เมื่อเอาไปเช้าต่อบ่ได้เมื่อ
จะโตอะไรหมกม่วงก็ตั้งนั่นก็ได้
ต่ำๆบ่เนี่ย ว่าไม่เช้าบ่ได้บ่ว่าแล้วมันอยู่แท่นั้นเนาะอ๋อเราต่อตะถึงเนาะดำเนาะ
เออ เอาไว้ต่อแถวต่ำ
แถวตามก็บ่ได้อึดยังบ่ต่อยกัน
อืม
เอาแล้วผ่านเท่าหนึ่งก็ได้เลย
ยังสิต่อยอยู่สูงอยู่โดน
เที่ยงเที่ยงน้องดินบ่นี่นะ
ยังไง
อ๋อเที่ยงน้องดินบ่ลงเอ้ยเนี่ย
เออ น้ำมันเหยียบในก่อน
เป็นจังได๋คืออยู่บ่
อยู่
คือบ่ โอ้มันคือจากมืดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้นะกล้องห้าเด้อมันบ่จากดีปานใดเดี๋ยวนี้นะ มันจากมืดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งบ่ลุงเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ อืม จักแนวใด
โอ้ เก่งขนาด
เอ้าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอยู่
อ้าวก็ได้ก็ได้
ปลาตกปุลปุปิอยู่ปลุงเอ้ย
เวลาเลยเฮ้ย
ยัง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 บ่ทันละลาย
ยังบ่ลายบ่
บ่ ปลาตกโอเคอย่าว่าตั้งเทิงนะ
เก็บอ่ะ
เก็บเอา
ตามที่เก็บ
เจ้าว่าเขาแกนล่ะบ่จักนี่นะ
มันจะถามแกน
เขาแกนล่ะปลุงหมาใหญ่เลย สุดใหญ่เลยเนี่ยปลุงไอ้สัมนี่นะหากอยู่หน้าน้องมอสน่ะผู้ดีกิน ผู้ดีสมสม
อันนี้เห็นก็พอดีเฮ้ยโอ้ย
อันนี้ผู้ดีบ่
พอดีขี่ได้กินเธอเดียว ก็กินเทื่อ
<laughs>
โอ้โห หมดแล้ว
เคยหลาบผู้ดีผู้ดีสิได้กินเทื่อเดียวว่าซั่นบ่บ่มาขึ้นจักเทื่อเพิ่นว่า ยอมบ่
หมดแดงลายลี
ตาย
พ่อแม่เขาป้าว่าอยากกับบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ลายเกิน
ให้มัน <laughs> บ่ขึ้นก็บ่ได้มาบ่ลุงเอ้ย
หัวหัวหัว
โอ้ยลองได้น้องดำบ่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 เพิ่งเจ็บเดี๋ยวมองตกตุหัวเจ็บ
มาคิดถ้าอยากลงมาก็ลงได้เด้อ
พอแล้วบ่ อ่าตก คักขนาดบ่ลุงเอ้ย
ลงมาเด้อ
ปลาตกลงเป็นง่าไปเลย
โอ้หมูเด้ง
เอาคนแรก
ถ้าอยากลงมาก็ลงได้เด้อ
อย่ามันว่ามันเดือดร้ายคนอยากให้สุดมาแล้ว
ไปเบิดเลยอย่าให้เหลือ
อย่ามันเรือได้ผูกแม่ลงไปนะ
<laughs> อยู่เทิงกับให้เหลือคือกัน
ไปสีลงเลยเลยดำเอ้ย
จังหวะที่เลื่อนทงหัวใจ
มันจะหล่นทงเราบ่จักนี่นะ ดำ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 ออกเด้อระวังตกถึงหัวเด้อ อ๋อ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  <laughs> มีน้องปลาผมลงไปตาสิมีปลาอยู่น้องกะฮะ
เดี๋ยวให้หมด
เก็บให้เบิดบ่
มองแม่ลงไปนะ
อย่าให้เหลือ กกนั่นก็มีบ่ลุงเอ้ยหากมันสูงอีหลีกกตัวน่ะ
โอ้ยลืมผ่านพุทธนากิบเมื่อ
อยู่บ่
อย่าไปเด้อพอแล้ว
ระวังระวังอืม
แล้วพ่อแล้วมันลายเลย
นายมาลักตะโก้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
หมดเด้
อืมตอนนี้ก็ต้องลงมาบ่ลุงเอ้ย
สามล้านโต
ปลาสามล้านโต
เอาแบบนี้
ดกบ่
แล้วอยู่กินก็ได้ยังไง
ลายอยู่
หลายเถอะ
ป้านนี่บ่แม่นน้องเยี่ยมหิวข้าวแล้วบ่จัก
แล้วเออไปกินกับบ่กิน
บ่ได้กินข้าวเช้าสิแม่นบ่หิวข้าวแล้วบ่ลูกเอ้ย
คือว่าให้เมื่อก่อนยังบอกว่าให้ขี่รถก็ละคันเนาะ
แม่นบ่ เพิ่นท่า อันนี้น้องเยี่ยมหิวข้าวแหละ เมื่อฮอดแล้วก็สิเมื่อเลยบ่ลุงเอ้ย ดิยาน้องเยี่ยมหิวข้าว ป้าตกลงมาแล้วคอแดงเบิดเลยบ่ลุงเอ้ย แดง โอ้โห
โอ้ตอนนี้
ป้าแต่แถวคอนะ อืม
หมดแดงหลายพี่น้อง
คอแดงเบิดเลยปะลุงเอ้ย
สบายดีอีกเท่านึง โอ้ย
<laughs> โอ้แดง
นี่อันนี้แม่นแต่ว่ามึงมองผมเอาแม่ลงมาน่ะ
แม่นแม่นเบิดไอ้นี่
โอ้ยเอาให้หมด
ยายเบิดว่าซั่น
โอ้ยหมดแดงหลาย หลายนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
มองมองซะมันหลายแต่มันหมดแดงหลาย
แม่นหากอยู่อยู่บ่ นักอยู่ในป่าได้แค่หมอป่าหาเฮ็ดละโงกนะบ่ได้ บ่มันบ่มียางแนวนี้นะเว้ย เกลี้ยงงามอีหลีแซ่บพร้อม พอดีกิน
อันนี้ย่างก็หลาย
แม่น
หมดแดงก็หลาย
เต็มถุงพอดีเด้นี่
เต็มทงกับด้วยที่ เออหลายเกิน
พอแล้วบ่เมื่อวันนี้
เก็บเอามือนี่กับมือเลย ขึ้นไปให้ได้เป็นอีกรอบโซ่
ปลาไม่สาวปลาไว้นะไม่สาวยาวนะ
ไม่เท่านะโอ้ยที่แท้มาเธอตั้มก็มี
ปลาเขาเลิกเฮียนนะ
ป้าน่ะว่าบ่เทิงเพราะกันเว้านะตัวน่ะ
จักโมงเลย บ่มันบ่เห็นเฮาเห็นแต่เทิงๆพุ่นน่ะดำ
โอ้ย
มันบังเด้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นว่าซั่น
โอ้ยเอาที่ตัวข้าง
<laughs>
นี่เอาไปใส่
เอาข้านบ่
เออ
อ่า
ดับประกันเป็นถุงยางแน่นอน
พุ่นน่ะเห็นรถเพิ่นเรือบ่นั่นเนี่ย คือบ่ให้เขามาเก็บเอาวันนี้
มีใครมาเกี่ยวเหรอ
เอาบุนี่ เขาก็มาเอาบ่ดำเลยนะ อ๋อ
เจ้ายาบัดนี้เจ้าจะกินเบิดบ่
อืม
ครับบ่บ่เฮ้ย
ไปหัวหน้าเอา
นัวเลยพุ่นนะ
บอกแบบมีเหตุผล
อ่า
ขับรถพุ่นนะ
ฝ่ามือ
เฮาน่ะบ่มักกินพี่น้องม่วงอันนี้
อือ
บ่มักปานใดมันยางหลาย
แม่น
เนาะ
ถ้าไปล้างน้ำก็คือคืออยู่หน้าฮะน่ะพอดีกินเอาเว้ย
เออ
ยางมันก็บ่มี
อันนี้ยางหลายบ่จากปานใด
ยางมันบ่ได้เปื้อนเท่าหมากได้
แต่ว่าความแซ่บมันก็แซ่บนั่นแหละเนาะ
แม่น รสชาติก็จะคือบักม่วงกระซอ
แม่น แต่ว่ายางหลาย
อืม พอบ่พอแล้ว
โอ้ยเฮาเก็บเอาหมดนี่แล้วเฮาขึ้นไปจนพอสิได้
ฟ้าตัวไฟน่ะคือมาสายแมบคักแท้วะ โอ้น้องดาวไปตัดผมมืออะไรคือคักแท้น่ะ
ชอบผมแบบเท่ๆแจ๋วนะ
เดินเจ้าวะ คักได้
อีกอ่ะ
โอ้
เสียอยู่ห้าหมื่นกีบ
ฮอนี่น้องมาจะขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมัดในเด้อปะลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปะลุง
ฝากเบิ่งฝากส้มช่องดันหน่อยเด้อปะลุง
สบายด
เต็มเต็มต้งยางเนาะ
ี อืมติดมึงยางเลย
เอาคึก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 เลย
มาใช่อยู่
มันยอกได้มันหนัก
พ่อเลยบ่